สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กับคุณครูก๊อฟค่ะ หรือคุณครูกัญญาวีเทียนขุนนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องสีอุ่นกับสีเย็นค่ะ และวันนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์กันค่ะ เราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้กันเลยนะคะ มาตรฐาน ส หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการนะคะ และความคิดสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่างานทัศนศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ หนึ่ง อภิปรายเกี่ยวกับอิทธิพลของสีวรรณอุ่น และสีวรรณเย็นที่มีต่ออารมณ์ของมนุษย์ค่ะ สอง ค่ะมีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุ อุปกรณ์ สร้างสรรค์การวาดภาพระบายสี และ สาม ค่ะ วาดภาพระบายสีโดยใช้สีวรรณอุ่น และสีวรรณเย็นถ่ายทอดความรู้สึกและจินตนาการค่ะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งค่ะ อธิบายการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์ได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะวาดภาพโดยเลือกใช้วรรณสีถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกได้ค่ะ และข้อที่สามค่ะ เห็นความสำคัญของการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีภาพมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ เราไปดูภาพกันได้เลยค่ะ ว้าว ภาพนี้นะคะ นักเรียนลองบอกคุณครูซิ เห็นอะไรในภาพบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นภาพเจ้ากระทิงนะคะ แล้วก็เห็นอะไรอีก อ่า เห็นท้องฟ้า เห็นดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลย แล้วนักเรียนมองเห็นสีอะไรในภาพบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามองเห็นสีแดงนะคะ สีส้ม สีม่วง แล้วก็สีเหลืองนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เอ แล้วเรามองภาพนี้ค่ะ แล้วเรารู้สึกอย่างไรบ้างคะ อ่ารู้สึกอย่างไรบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ให้ความรู้สึกถึงช่วงเวลานะคะพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังให้ความรู้สึกถึงความตื่นเต้นนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เอ แล้วนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าภาพนี้นะคะ อยู่ในวรรณะสีอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ อยู่ในวรรณะสีอุ่นนั่นเองค่ะ เอาล่ะ เราไปดูภาพถัดไปกันเลยนะคะ อ่าเรามาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้นักเรียนเห็นภาพอะไรกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นดอกบัวมากมายหลากหลายเลย แล้วเราเห็นอะไรอะไรอีกคะ อ่าเราเห็นต้นไม้ค่ะ เห็นอะไรอีก ใช่แล้วค่ะ เราเห็นท้องฟ้า เห็นภูเขานั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนนะคะ เห็นสีอะไรในภาพนี้บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราเห็นสีน้ำเงินนะคะ เห็นสีเขียวน้ำเงินนะคะ เห็นสีม่วงนะคะ แล้วก็เห็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วนักเรียนมองภาพนี้แล้วนักเรียนเกิดความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เรารู้สึกถึงความเย็นสบายนะคะ แล้วก็รู้สึกถึงความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าภาพนี้นะคะ เป็นการใช้วรรณะสีอะไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยนะคะ คำตอบก็คือเป็นการใช้สีวรรณะเย็นนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูภาพที่ใช้สีวรรณะอุ่นกันนะคะ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของสีวรรณะอุ่นกันไปแล้วนะคะ นักเรียนลองบอกคุณครูซิว่าสีวรรณะอุ่นนะคะ ประกอบไปด้วยสีอะไรบ้าง อ่า ใช่แล้วค่ะ ประกอบไปด้วยสีเหลืองนะคะ สีส้มเหลือง สีส้มนะคะ สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง แล้วก็สีม่วงนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ใช้สีวรรณะเย็นนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสีวรรณะเย็นกันไปแล้ว เช่นกันนะคะ ไหนลองมาทบทวนซิว่าสีวรรณะเย็นค่ะ ประกอบไปด้วยสีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ สีวรรณะเย็นนะคะ ประกอบไปด้วย สีเหลืองค่ะ สีเขียวเหลือง สีเขียวค่ะ สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินค่ะ สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วงนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ แสดงว่านักเรียนนะคะ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย เอ แล้วมีคนสังเกตไหมคะว่าทั้งสองวรรณะนี้นะคะ มีสีอะไรเอ่ยที่ เหมือนกันค่ะ มีใครสังเกตได้บ้าง อ่าเก่งมากๆเลยนะคะ สีที่อยู่ทั้งสองวรรณะเลยนะคะ ที่เราเห็นอยู่มีสีอะไรบ้างนะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือสีเหลืองและสีม่วงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสีที่เราสังเกตนะคะว่าอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลย เอ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าสีม่วงและสีเหลืองค่ะ จะจัดอยู่ในสีวรรณะอะไรดีคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะ อ่าเก่งมากๆเลยนะคะ คำตอบก็คือสีม่วงนะคะและสีเหลืองนะคะ สามารถที่จะอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลยค่ะ นั่นได้แก่วรรณะอะไรบ้างนะ ใช่แล้วค่ะ วรรณะสีอุ่นนั่นเองนะคะ กับสีวรรณะเย็นนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูตัวอย่างของการใช้สีเหลืองนะคะ ในภาพสีวรรณะอุ่นกันเลยค่ะ ว้าว ภาพนี้นะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพเจ้าสิงโตนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าสิงโตตัวนี้นะคะ ภาพนี้เป็นการใช้สีวรรณะอุ่นนั่นเองค่ะ และในภาพนี้นะคะ ก็มีการใช้สีเหลืองนะคะ ในภาพสีวรรณะอุ่น ทำให้ภาพนี้ค่ะ เกิดความรู้สึกอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทำให้ภาพนี้นะคะ เกิดความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็เกิดความรู้สึกร้อนนั่นเองนะคะ มาดูภาพถัดไปกันเลยค่ะ และภาพนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของการใช้สีเหลืองนะคะ ในภาพสีวรรณะเย็นค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพเจ้าจระเข้นะคะ ดูแล้วดุร้ายไหมคะ น่าจะดุร้ายนะคะ แล้วก็มีดูแล้วมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ดูดูน่ากลัวอยู่นะคะอ่ะทีนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพการใช้สีวรรณะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการใช้สีวรรณะเย็นนะคะ แล้วก็มีการใช้สีเหลืองนะคะ ที่อยู่ในภาพนี้ด้วยนะคะ ทำให้เราเกิดความรู้สึกอย่างไรคะ เมื่อมองภาพนี้ ใช่แล้วค่ะ เราจะรู้สึกถึงความเย็นสบายนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ มาดูต่อเลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างของการใช้สีม่วงในภาพสีวรรณะอุ่นค่ะ เรามาดูภาพนี้กันนะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพมังคุดนั่นเองนะคะ นักเรียนชอบทานมังคุดไหมคะ อ่ะ ยกมือกันเพียบเลย น่าจะชอบทานมังคุด มังคุดอร่อยไหมคะ อ่า มีรสชาติอร่อยนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนั่นเองนะคะ คุณครูก็ชอบทานนะคะ อ่า ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่มีการใช้สีวรรณะอุ่นนะคะ แล้วก็มีการใช้สีม่วงในภาพด้วยนะคะ เราดูภาพนี้แล้ว เราเกิดความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ไหนลองบอกคุณครูสิ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราเกิดความรู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วเราก็รู้สึกถึงความสดใสด้วยนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่าเราลองมาดูซิ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้สีม่วงนะคะ ในภาพสีวรรณะเย็นนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพองุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่มีการใช้สีวรรณะเย็นนะคะ แล้วก็มีการใช้สีม่วงในภาพด้วย ทำให้ภาพนี้นะคะ เกิดความรู้สึกอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เกิดความรู้สึกเย็นสบายนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ดังนั้นค่ะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ ก็เป็นสีที่สามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลยนะคะ เมื่ออยู่กับสีวรรณะอุ่นนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกอบอุ่นไปด้วยนะคะ และถ้าอยู่กับสีวรรณะเย็นนะคะ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกเย็นไปด้วยเช่นกันค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ อ่า เห็นอะไรในภาพบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นภาพเจ้าแมวเหมียวนะคะ โอ้โห หลายตัวเลย น่ารักไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วนักเรียนเห็นสีอะไรในภาพบ้างคะ ไหนลองบอกคุณครูซิ เก่งมากๆเลยค่ะ เราเห็นสีแดงนะคะ เห็นสีส้มนะคะ เห็นสีอะไรอีก เห็นสีขาวนะคะ แล้วก็เห็นสีดำที่เป็นลวดลายเส้นนะคะ เอ แล้วนักเรียนคิดว่าเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ลองบอกคุณครูซิ เก่งมากๆเลยนะคะ เรารู้สึกสดใสนะคะ แล้วก็รู้สึกร่าเริง แล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ อ่ะ และภาพนี้ค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้นะคะ ใช้วรรณะสีอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เป็นการใช้สีวรรณะอุ่นนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ และภาพถัดไปนะคะ ภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เห็นคนกำลังทำไมคะ กำลังหนาวเหน็บเลยนะคะ แล้วก็เห็นหิมะตกเต็มไปหมดเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วนักเรียนเห็นสีอะไรในภาพกันบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราเห็นสีน้ำเงินนะคะ เห็นสีอะไรอีก สีเขียวน้ำเงินนะคะ แล้วก็เห็นสีขาว สีดำค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เอ แล้วเราเห็นภาพนี้ค่ะ เรารู้สึกอย่างไรบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เรารู้สึกถึงความหนาวนะคะ ที่อยู่ในภาพ แล้วเราก็ยังรู้สึกถึงความเยือกเย็นด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมเลย เอ แล้วภาพนี้ค่ะ เราจะจัดอยู่ในกลุ่มสีวรรณะอะไรดีคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คำตอบก็คือสีวรรณะเย็นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูภาพแรกกันนะคะ ภาพแรกเป็นการใช้สีวรรณะอุ่นนะคะ และภาพที่สองค่ะ เป็นการใช้สีวรรณะเย็นค่ะ ซึ่งทั้งสองภาพนี้นะคะ นักเรียนลองช่วยกันสังเกตดูซิว่ามีอะไรคะที่เหมือนกัน อ่า ได้ยินคำตอบที่ถูกต้องแล้ว เก่งมากๆเลยนะคะ คำตอบก็คือมีการใช้สีขาวนะคะ และสีดำที่เหมือนกันทั้งสองภาพนั่นเองค่ะ แต่เอ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าสีขาวและสีดำเนี่ย จัดอยู่ในวรรณะสีอะไรกันนะ พอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ สีขาวและสีดำนะคะ ไม่ได้อยู่ในวรรณะสีอะไรเลยค่ะ แต่สีดำนะคะก็จะทำให้ภาพนั้นมีน้ำหนักที่เข้มขึ้นนั่นเองค่ะ และสีขาวนะคะก็จะทำให้ภาพนั้นดูสว่างขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูภาพนี้กันเลยนะคะ ภาพนี้ค่ะเป็นภาพเจ้านกฮูกนะคะ ดูแล้วชัดเจนไหมคะ อ่า ชัดเจนดูแล้วมีอะไรอีก ใช่แล้วค่ะ ดูแล้วมีน้ำหนักนะคะ ดูแล้วเข้มชัดเจน มีน้ำหนักเก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นการใช้สีอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นการใช้สีดำในภาพนะคะ ทำให้ภาพนี้นะคะ ดูแล้วชัดเจนแล้วก็มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพดอกไม้ค่ะ ดอกไม้นี้มีสีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ดอกไม้นี้ค่ะ มีสีขาวนะคะอ่าดังนั้นค่ะ สีขาวในภาพนี้นะคะ ทำให้ภาพนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สีขาวที่อยู่ในรูปนี้นะคะ ทำให้ดูแล้วสว่างเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์กันค่ะ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนนะคะ สองภาพนะคะ นักเรียนลองสังเกตทั้งสองภาพนี้ดูสิคะ ภาพแรกค่ะ ภาพด้านซ้ายมือนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย อ่า น่าจะเป็นภาพบ้านเรือนนะคะ แล้วก็มี ใช่แล้วค่ะ มีสีสันที่สวยงามเต็มไปหมดเลยนะคะ ปะปนกันเต็มไปหมดทั้งสีเขียว สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้า สีม่วง โอ้โห มีสีสันมากมาย ปะปนกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูแล้วเกิดความรู้สึกอย่างไรคะ ภาพนี้ เก่งมากๆเลยค่ะ เราดูแล้วเราก็เกิดความรู้สึกขัดแย้งนะคะ แล้วเรารู้สึกสวยงามไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็รู้สึกถึงความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูภาพด้านขวามือกันนะคะ ภาพด้านขวามือนะคะ เห็นอะไรบ้าง อ่า เห็นคนนะคะกำลังทำอะไรเอ่ย กำลังรู้สึกกระหายน้ำนะคะ แล้วก็เห็นอะไรอีก ใช่แล้วค่ะ เราเห็นดวงอาทิตย์ เห็นต้นกระบองเพชร เก่งมากๆเลยนะคะ และนักเรียนเห็นภาพนี้แล้ว รู้สึกอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เรารู้สึกถึงความกลมกลืนของการใช้สีนะคะ และเราก็ยังรู้สึกถึงความร้อนนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังรู้สึกถึง เยี่ยมมากเลยค่ะ เราก็ยังรู้สึกถึงความแห้งแล้งในรูปด้วยนะคะ เอ แล้วรูปนี้นะคะ ดูแล้วสวยงามไหม ใช่แล้วค่ะ รูปนี้นะคะก็ยังดูแล้วสวยงามเช่นกันนะคะ เป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ภาพที่ใช้สีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นนะคะ ปะปนกันในภาพเนี่ย โดยไม่มีการคุมวรรณะสีนะคะ ก็จะทำให้ผลงานที่ได้นะคะ รู้สึกถึงความขัดแย้งค่ะ ความขวักไขว่นะคะ ความวุ่นวาย แต่ก็ให้ความสวยงามนะคะ แล้วก็ได้อารมณ์นะคะ น่าชื่นชมไปอีกแบบค่ะส่วนภาพที่ใช้สีใดสีหนึ่งนะคะ ในการคุมวรรณะสีของภาพนะคะ ก็จะทำให้ภาพนั้นนะคะ ดูแล้วกลมกลืนนะคะ ดูแล้วไม่ขัดตานะคะ สามารถแสดงอารมณ์นะคะ ของภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความสวยงามอีกแบบหนึ่งเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการวาดภาพระบายสีนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้วรรณะสีให้เหมาะสมกับการถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดและจินตนาการของเราได้ค่ะเราควรที่จะเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะ เอาละค่ะ วรรณะสีนะคะ นอกจากจะช่วยถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ แล้วยังสามารถที่จะบ่งบอกนะคะ แสดงถึงช่วงเวลาได้นะคะ ว่าเป็นช่วงเวลาอะไรบ้าง นักเรียนลองมาช่วยคุณครูดูทั้งสี่ภาพนี้กันนะคะ ว่าเป็นช่วงเวลาอะไร มาดูภาพแรกกันค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นช่วงเวลาอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาเช้าเพราะอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะ มีการใช้สีวรรณะเย็นนั่นเองนะคะ มีการใช้สีฟ้า สีเหลือง สีเขียวเหลืองในภาพนะคะ ทำให้ดูแล้วเป็นช่วงเวลาตอนเช้าค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สอง เป็นช่วงเวลา เก่งมากๆเลยค่ะ ช่วงเวลากลางวันนั่นเองนะคะ เรารู้ได้อย่างไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เรารู้เพราะว่ามีการใช้สีวรรณะอุ่นนะคะ ในภาพทำให้รู้สึกถึงช่วงเวลากลางวันนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ ภาพต่อไปแสดงถึงช่วงเวลาอะไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แสดงถึงช่วงเวลาเย็นนั่นเองค่ะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะในภาพนะคะมีการใช้สีวรรณะเย็นนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยนะคะ และภาพสุดท้ายค่ะ แสดงถึงช่วงเวลาอะไรเอ่ย ง่ายมากๆเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ แสดงถึงช่วงเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ เพราะในภาพนั้นมีการใช้สีวรรณะ วรรณะเย็นนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ มีการใช้สีน้ำเงินนะคะ สีม่วงน้ำเงินนะคะ ทำให้ภาพนี้นะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการเลือกใช้วรรณสีนะคะ ในงานทัศนศิลป์กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์กันหน่อยนะคะว่าภาพนี้นะคะเป็นภาพเจ้าตัวอะไรเอ่ย เจ้าม้านั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นภาพเดียวกันนะคะ ทั้งสองภาพเลยนะคะ แต่ว่ามีการใช้วรรณสีที่ทำไมคะ แตกต่างกันนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนลองมาดูซิว่าแต่ละภาพนะคะ จะทำให้เกิดความรู้สึกอย่างไรค่ะ เราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ ภาพด้านซ้ายมือนะคะ ก็เป็นภาพเจ้าม้านะคะ ที่ใช้สีวรรณะอุ่นนั่นเองค่ะ เราดูภาพนี้แล้วเราลองทายนิสัยเจ้าม้าดูซิว่า จะรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ น่าจะเป็นม้าที่รู้สึกสดใสนะคะ รู้สึกอะไรอีก อ่า รู้สึกร่าเริงนะคะ แล้วก็รู้สึกกลมกลืนไหม อ่า รู้สึกกลมกลืนนั่นเองนะคะ มีการใช้สีอย่างกลมกลืนเลยนะคะ เราไปดูภาพที่สองกันค่ะ อ่า ม้าตัวที่สองนะคะ อ่า มีการใช้สีเกิดความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ อ่า รู้สึกสุขุมเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูแล้วม้าตัวนี้รู้สึกทำไมคะ ใช่แล้วค่ะ รู้สึกสงบนั่นเองค่ะ และดูแล้วกลมกลืนไหมเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ดูแล้วมีการใช้สีที่กลมกลืนนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการเลือกใช้วรรณสีนะคะ ก็ทำให้ภาพนั้นดูแล้วสวยงามแล้วก็ดูแล้วกลมกลืนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาถึงในช่วงของการคิดวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันวิเคราะห์จำแนกการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์นะคะ ลงในตารางจำแนกดังนี้ค่ะ อาจจะมีหัวข้อมาให้นักเรียนนะคะ ทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองวิเคราะห์อารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็วรรณสีที่สอดคล้องกับหัวข้อที่กำหนดให้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มวิเคราะห์กันได้เลยค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ เฉลยนะคะ แนวคำตอบกันเลยค่ะ แนวคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ โลกใต้ทะเลนะคะ อารมณ์ความรู้สึกก็คือ ความเย็นสบายนั่นเองนะคะ และวรรณสีนะคะที่สอดคล้องก็คือ วรรณสีเย็นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ผจญภัย ทะเลทราย อารมณ์ความรู้สึกก็คือ ร้อนละอุนะคะ วรรณสีที่ใช้นะคะก็คือ วรรณสีอุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ภูเขาแห่งความสงบนะคะ อารมณ์ความรู้สึกก็คือ เงียบสงบสุขุมนะคะ วรรณสีที่เลือกใช้ค่ะ ก็คือ วรรณสีเย็นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ตลาดนัดบ้านฉัน อารมณ์ความรู้สึกก็คือ นึกถึงความวุ่นวายนะคะ ความขวักไขว่แล้วก็วรรณสีที่สามารถเลือกใช้ได้นะคะ ก็คือ ทั้งสองวรรณสีเลยค่ะ โอ้โห ขอปรบมือให้นักเรียนทุกคนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่ะตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหม เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลย แสดงว่าวันนี้นะคะ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์กันอย่างดีเยี่ยมมากเลยนะคะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงของชวนคิดชวนตอบในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูก็มีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนนะคะ ลองทดสอบความรู้กันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ภาพต้นข้าวที่ปลูกใหม่ๆนะคะ ควรที่จะใช้สีวรรณะใดค่ะ จับเวลาค่ะ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ภาพต้นข้าวที่ปลูกใหม่ๆนะคะ ควรที่จะใช้สีวรรณะ วรรณะเย็นนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ภาพในข้อใดควรใช้สีวรรณะอุ่นค่ะ จับเวลานะคะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยนะคะ คำตอบก็คือ ภาพที่ควรใช้สีวรรณะอุ่นนะคะ ก็คือภาพดวงอาทิตย์ร้องเพลงนั่นเองค่ะ และก็มาถึงข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ การวาดภาพที่แสดงถึงบรรยากาศยามดวงอาทิตย์ตกดินค่ะ ควรเลือกใช้สีในข้อใดคะ จับเวลาค่ะ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คำตอบก็คือ สีวรรณะอุ่นนั่นเองค่ะ โอ้โห ปรบมือให้กับคนเก่งของเราด้วยนะคะ ตอบถูกทุกข้อเลย แสดงว่าแบบทดสอบนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปปฏิบัติกิจกรรมการวาดภาพกันแล้ว เย้ ตื่นเต้นกันไหมคะ อ่า และพร้อมหรือยัง เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะ และมาถึงช่วงภาระงานชิ้นงานในวันนี้กันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพระบายสีตามจินตนาการนะคะ ในหัวข้อฉันอยากไปเที่ยวที่ที่ไหนดีนะนะคะ ให้นักเรียนลองคิดนะคะว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะ โดยเลือกใช้วรรณสีนะคะ ให้สอดคล้องกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกในภาพนะคะ พร้อมทั้งตั้งชื่อภาพ และระบุวรรณสีที่ใช้ในภาพด้วยค่ะ ซึ่งเกณฑ์การประเมินนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนเข้าใจเกณฑ์การประเมินกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ และพร้อมกันหรือยังคะสำหรับการวาดภาพระบายสีในวันนี้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์กันเยอะมากนะคะ อ่า แล้วคิดหรือยังคะว่าอยากจะวาดอะไร อยากจะไปเที่ยวที่ไหน อ่า บางคนบอกว่าอยากไปสวนสนุก บางคนบอกว่าอยากไปน้ำตก บางคนอยากไปไหนนะคะ อยากไปทะเลนะคะ โอ้โห สถานที่เยอะแยะมากเลยนะคะ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนไปปฏิบัติกิจกรรมเริ่มกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะ เห็นนักเรียนนะคะ ลงมือวาดภาพระบายสีอย่างสนุกสนานเลยนะคะ แล้วก็แอบเห็นสถานที่ที่นักเรียนวาดนะคะ ที่อยากไป โอ้โห มีมากมายหลากหลายสถานที่เลยนะคะ ขอชื่นชมในความตั้งใจของนักเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ปฏิบัติกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้กันเลยนะคะวันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียนรู้ในเรื่องของการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์ค่ะ ซึ่งเราอาจจะเลือกใช้สีวรรณะใดวรรณะหนึ่งนะคะ ในการระบายสีก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นการคุมวรรณสีที่ต้องการให้อยู่ในภาพมากที่สุดนะคะ ก็จะทำให้ภาพนั้นเนี่ยดูแล้วกลมกลืนนะคะ ไม่มีสีใดขัดตานะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะแสดงอารมณ์ความรู้สึกของภาพได้อย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ลงมือทำชิ้นงานกันไปแล้วนะคะ การวาดภาพตามจินตนาการนะคะ โดยเลือกใช้วรรณสีให้สอดคล้องกับอารมณ์ ความรู้สึกของภาพกันไปแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ออกมานำเสนอผลงานให้เพื่อนๆฟังนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ โดยเพื่อนและคุณครูนะคะ ก็จะร่วมกันประเมินผลงานของนักเรียนนะคะ แล้วก็ร่วมกันชื่นชมให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมด้วยค่ะและหลังจากที่นำเสนอเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองประเมินความพึงพอใจดูซินะคะ ว่าผลงานของตนเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เพื่อสะท้อนหาแนวทางในการพัฒนาผลงานให้ดีขึ้นในครั้งถัดไปค่ะ เอาละค่ะ คุณครูขอคนเก่งสักสองคนนะคะ ที่พร้อมจะออกมานำเสนอผลงานให้กับเพื่อนและคุณครูได้ชมกันมีบ้างไหมคะ ใครบ้างที่ทำผลงานได้อย่างสวยงาม โดดเด่นแล้วก็อยากจะออกมาโชว์ อ่ามีนะคะ เก่งมากเลยขอปรบมือให้กับความกล้าหาญของเพื่อนด้วยนะคะ ออกมานำเสนอผลงานได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอ้โห เยี่ยมมากเลยนะคะ ขอปรบมือให้กับเพื่อนคนเก่งของเราด้วยนะคะ ผลงานที่เพื่อนวาดนะคะ สวยงามมาก มีความสวยงามนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ดูแล้วนะคะ มีการเลือกใช้วรรณะสีได้อย่างเหมาะสมกับผลงานของเขาด้วยนะคะ ขอชื่นชมในความตั้งใจแล้วก็ความเก่งด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ และคุณครูก็มีภาพตัวอย่างผลงานของเพื่อนๆมาฝากกันนะคะนักเรียนดูภาพนี้นะคะ ชื่อภาพค่ะ ฉันอยากไปเที่ยวที่น้ำตก โอ้โห ดูแล้วสวยงามไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ วรรณะสีที่เลือกใช้ค่ะ ก็คือสีวรรณะเย็นนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการเลือกใช้วรรณะสีในงานทัศนศิลป์กันไปแล้วค่ะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในการเรียนวิชาทัศนศิลป์ในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถที่จะนำผลงานที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ไปเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่านช่องทาง ไลน์ ทาง Facebook ทาง Instagram นะคะ หรือว่าทาง Youtube ค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานนะคะ ให้กับผู้ที่สนใจจะศึกษาต่อไป สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับคุณครูกัญญาวีได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ